SUSHITUNA
ชื่อไฮค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUSHITUNA ค่ะวันนี้ก็เปลี่ยนธีมในการ reaction นิดนึงนะคะ ก็อาจจะมีแบบเสื้อผ้าพอเพิ่มอะไรเล็กน้อยนะซึ่งวันนี้เราก็มารอ reaction EP ที่ 7 ก่อนนะคะ ทุกคนก็วันนี้น่าจะแบบมีเสียน้ำตาอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะพยายามนะคะกลับมา healing โดยการดูเพลง BFF นะคะหรือ Best Friend Forever นั่นเองนะคะ ทุกคนปล่อยมาวันนี้ตอนเช้า ซึ่งก็ยังไม่ตื่นกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction เพลง Best Friend Forever กันด้วยนะคะ หลังจากจบ reaction นำโกเกดำนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราไปเริ่มดูกันเลยชิวๆจำรอยยิ้มตอนนี้ไว้ให้ดีนะคะเดี๋ยวจะมีคนร้องไห้กลับมาอีกนะคะ
그만하 자 아들.
뭐야? 진짜 하루토 너야?
ชินจาฮารุโตะยะก็ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะคะ ที่ตัดจบไปน้องกุ๊กกูแสดงอิทธิฤทธิ์ค่ะ ไฟดับปุ๊บพลิบปุ๊บพลิบนะคะปุ๊บพับปุ๊บพลิบวสันจริงๆฉากเนี้ยน้องร้องไห้ด้วยเราเห็นข้าวน้ำตา แต่ทีเนี้ยคือเราออกมาแต่ร้องไห้ใช่ป่ะเราก็ไม่ทันได้สังเกต EP ที่แล้วอ่ะแล้วก็เพิ่งมาสังเกตอีกรอบนึงว่าน้องร้องไห้ โอ้เราตัดเข้าเร็วมากเวอร์อย่าบอกนะว่าจบเร็ว เดี๋ยวไม่ได้ดิเลยอีก2ตอนสุดท้ายขอนานๆหน่อย ดูหน้าซอก
맞아.
น้องเจ้า
내가 귀신이야.
เนี่ยทุกคนฉากแรกอะที่น้อง spoil เอาไว้ใน eye contact cam อะว่าแบบสารภาพเลยว่าเป็นผี
야, 왜 나한테 말 안 했어?
น้องจูน
왜?
น้องจูน
준규야.
แกจุนโกรธ
왜? 도대체 왜? 왜 너가 귀신인 건데?
แกจุนโกรธ
미안해. 정말 미안해.
아씨,
เฮียจุนโกรธ
네가 어떻게 여기 온 이유가 뭐야? 왜 하필 우리 반이냐고!
พี่สอบโกรธมึงมามีย้อนแล้วย้อนรอยแล้ว
사실 난 10년 전에
10 ปีก่อนเลยเหรอ
이 반 학 생이었어.
โหย้อนไปไกลมาก 10 ปีก่อน
하지 만 어렸을 때부터 몸이 약했고 그 증세가 갈수록 심해 지면서
น้องป่วยทุกคน
학교에 있는 날보다 병원에 있는 날들이 더 많았어.
อยู่ที่โรงพยาบาลมากกว่าที่โรงเรียน
남 들처럼 평범한 학교 생활 한 번 못 해본 죽어서도 한으로 남아서 교실을 못 떠나고 있었는데
คืออยากมาเรียนว่างั้นเถอะ
네. 어? 안녕?
จนกระทั่ง
여 기 4번 맞지?
너네를 만난 거야. 앞으로 절대 무섭게 안 할게.
그러니까 지금처럼 친구로 지내면 안 될까?
역겨워.
อุ้ย
이제 와서 불 쌍한 척하지 마.
แรงอ่ะ
그런다고 네가 저지른 잘못이 없어져? 누워있는 박지우가 괜찮아지냐고.
그건 내가 그런 게 아니야.
ก็บอกว่าไม่ได้ทำไง
야, 그걸 지금 믿으라는 거야? 지금껏
โอ้ยฮารุโตะอ่ะขนาดบอกว่าร้องไห้ไม่ได้แต่คือตาแดงแล้วนะ
반 전체를 속여놓 고! 정원 학 생, 그건 비켜요. 아저씨도 한 통속이잖아.
คุณลุงก็มีส่วนร่วมว่าสั้น ครูมา
뭐야? 다들 왜 이러고 있어? 어, 여기 왜 무슨 일 있으세요?
아닙니다. 그럼 실례 많았습니다.
아, 예.
ทุกคนยังไงดีอะบอกไม่ถูกเลยอะ
야, 얼른
อาการตอนเนี้ย
자, 자리에 가서 앉아. 어?
คือฮารุโตะอะอยู่ที่โรงพยาบาลมากกว่าโรงเรียนแล้วมันก็เลยแบบฝังใจแล้วคือในชีวิตจริงน้องก็คือแบบ
집에 가 야지.
ในชีวิตจริงของฮารุโตะเลยอะก็คือแบบไม่เคยได้ใช้ชีวิตในห้องเรียนด้วยเหมือนกันนะทุกคน เป็นความรู้สึกที่แม่ง ผู้กำกับแม่งโคตรขยี้ไอ้บ้าเอ้ย คุณลุงมาซีนเศร้ามาก
아빠가 해줄 수 있는 게 고작 이런 것뿐이네.
อ๋อ น้องคือแบบอยากอยู่ที่โรงเรียนบ้างอะทุกคน
이렇게라도 우리 아들 한이 풀렸으면.
คือน้องอยากมีช่วงเวลาใน ชีวิตห้องเรียนมากเลยอะแล้วแบบพ่อก็เลยเอามาไว้ที่นี่ด้วย แล้วคือถ้าเปิดอันนี้ได้อะในห้องก็คือรู้กันหมดเลยนะ ต้องหยิบแหละยังไม่ทันอะไรก็หยิบแล้ว แต่ก็ยังไม่ คือน้องอะอยู่แบบเหงาๆอะ แต่ละห้องผ่านไปไม่เคยมีใครมองเห็นน้องอะทุกคน ดูดิ แต่ละปีผ่านไปคือ10 ปีอะผ่านมา10 ปีอะ10 ปีไม่เคยมีใครมองเห็นน้องจนกระทั่งกลุ่มนี้มาเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
이 런 말 해 도 될지 모르겠 는데 하루 토 아 깐 조 금 불쌍했어.
น่าจะใช่ใช่ไหม
뭐?
아니, 얼마나 한이 됐으면 그랬을까 싶더라고. 죽어서도 못 떠나고.
เออตายังไปไหนไม่ได้
그렇게 생각할 거 없어. 그동안 우리가 감싸줄 때마다 뻔뻔하게 가만히 있었다는 거잖아.
난 그게 너무 괘씸해.
그런가?
아, 벌써 까먹었냐? 내 데모 이상한 거 장난쳐놓고 까마귀에 음악실, 준규 고민형, 그리고 축제 때까지.
ไม่แต่ตุ๊กตา
보란 듯이 우리를 농락한 거야.
โลโตไม่ได้เป็นคนทำแล้วเนี่ยคือตะวันเป็นคนทำแล้วทุกคนก็คิดว่า
수아 씨랑 짜고.
그런가?
โลโตเป็นคนทำอ่ะ
아사히, 너 어떻게 생각해?
ฮารุโตะไม่เคยแฉด้วยซ้ำว่าน้องวานเป็นคนทำอ่ะ
また中立。
야, 넌 꼭 중요한 순간에 그러더라. 뭐라는 거야?
เออ
아직은 중립이래.
เขาบอกยังโอ้ยอาซาฮิเป็นกลางไหมคะ คือพวกนี้ก็สองคนนี้ก็คืองอนงอนแหละอย่างน้องจูนแล้วน้องจูนโมโหแรงมากพี่ซอกด้วยเช่นกันแกฉันใจเจ็บ
준규야. 루트는 말하지 마.
อุ้ย
그래.
เดี๋ยวจะให้อารมณ์ไหนก่อนคือแบบจะชิปก็จะชิปแต่ก็ร้องไห้นะอะไรเงี้ย
반장, 하루토 어떻게 할 거야?
พี่ซอก
뭘 어떻게 해.
อุ้ยน้ำมูกไหล
당장 내쫓아야지.
ห้องนี้แรงกันจังเลยเนี่ยห้องเนี้ย
뭐 다른 수 있어?
아니, 그냥.
ห้องนี้แรงนะ
암튼 내가 귀신을 봤다는 게 아직도 안 믿겨. 무섭거나 징그러울 줄 알았는데 완전
ฉันคิดว่าจะ น่ากลัว
그냥 사람 같잖아.
괜히 쓸데없는 입하지 마.
ผีลูก ไม่ใช่เอเลี่ยน
어쨌거나
แต่หนูดุน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้
귀신일 뿐이야.
일종의 지박령 같은데
นะคะ
없앨 수 있는 방법이 있을까?
มีวิธีกำจัดไหม
너가 한번 찾아봐. 너 그런 거 박사잖아.
아, 그래야겠다.
ซอกซอกใจเย็นก่อนซอกจะทำน้องเธอใจเย็นได้ไหมล่ะโอ้ยอาซาฮิฉันมีบทแล้ว
들어 갈 거야 말 거야?
อยากให้เข้ามีล่ะอยากให้เข้าหรือเปล่าล่ะ
미안해. 처음에 너가 귀신으로 몰리게 만든 거.
적어도
อย่างน้อย
사탄은 아닌가 보네.
ก็ไม่ใช่ซาตานก็คือถ้าไม่ใช่ปีศาจก็เออแล้วไปถ้าไม่ใช่ซาตานที่แบบ
진짜 안 들어가?
용기가 안 나네.
เออร้ายๆหน่อยอะไรเงี้ยฉันไม่กล้าโอ้ยเราไม่เข้าอ่ะแล้วคือน้องรักแก๊งนี้มากเลยอะคนเป็นกลางค่ะนี่คือคำว่าเป็นกลางนะคะแต่คือแบบมีเยื่อใยมากมากๆเวอร์มีซีนรู้ตัวกับคุณพ่อด้วย
아빠,
아니, 왜 나왔어?
그냥 아빠 도와주려고요.
น่ารักใช่ น้องโตะ
선생님,
응.
그때 약속하신 교사 추천서가 곧 필요할 것 같아서요. 혹시 언제쯤 받을 수 있을까요?
야, 그거는 네가 시끄러운 일을 안 만든다는 가정하에 한 얘기 아니었니?
네?
너 축제 때 그 난리를 피우고 임마 박정우까지 다쳤어. 아니, 반장으로서 그 정도 일도 컨트롤 못하면서
เนี่ย แล้วก็ เป็นจุดชนวนที่ทำให้โดยองโกรธฮารุโตะมากๆเลยเราก็พยายามจะกำจัดฮารุโตะ
무슨 놈의 추천서냐?
เพราะว่าคุณพ่อทางคุณพ่อน้องก็คือเร่งมาแล้วว่าแบบ
나가 라 바쁘니까.
เรื่องดำเนินการเรื่องแบบไปเรียนต่อถึงไหนแล้วอะแต่ครูก็แบบ ที่เราตกลงกันไว้อะคือมันต้องไม่ก่อเรื่องวุ่นวายแต่อันเนี้ยคือก่อเรื่องวุ่นวายไปแล้วอะ
이게 다 하루토
เนี่ย
너 때문이야.
ไม่โหอันเด도영아
퇴마를 할까 해.
어떡해요 도영아.
뭐라고? 하루토는 악령이 아니야.
วันนั้นยัง โกรธน้องอยู่เลยวันนี้ไม่ใช่วิญญาณร้ายแล้ว
크게 상관 있나? 어차피 산 사람도 아닌데 그딴 건 하루빨리 없애버리는 게 나아.
꼭 그렇게까지 해야 돼?
뭐야, 설마 반대라도 한다는 거야?
그렇다면?
그럼 넌 빠져. 나머지는 다 동의하는 거지?
พี่ซอกพยักหน้างงๆอ่ะ จองอูลูก ความหวังอยู่ที่จองอูแล้วล่ะคือจองอูต้องมาบอกครูให้ได้ว่ามันแบบมันไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะฮารุโตะไม่ได้เป็นคนทำหรอกเข้าใจปะครูจะได้ไม่ต้องมาแบบบอกว่าวุ่นวายเพราะฮารุโตะเป็นคนทำหรือใครก่อเรื่องหรืออะไรก็ตาม ไม่ได้โกรธจริง
내 일 반에서 투표하 기로 했어.
เปล่าโกรธไหนบอกจะร้องไห้ EP เนี้ยทำไมโกรธจังอะ
루 토 를 퇴마시킬 건지 아니면 받아줄 건지. 그 전에 물어보고 싶은 게 있는 데
ฉันมีอะไรจะถามนายหน่อย
혹시 그날 너 이렇게 만든 거 정말 하루토 짓이야?
ลื่นผ้าเองเห็นไหมบอกแล้วว่าลื่นผ้าเอง
다행이다.
그럼 나랑 지훈이가 루토 손을 들어줘도 될까?
คิวเน็ก ตบมาหาเหรอ โอ๊ยตบมาหาเฮ้ยซีนนี้ก็แบบ ซีนนี้ก็ดีอยู่เลย กลัวเขาแหละ ซีนเหมือนคนบอก เราจะไม่ขี้ชิดในนี้ แกล้งทำเป็นหลับดีกว่า เฮ้ยซีนเนี้ยใครอยากได้ช็อตไปทำแบบ OPV fic ตัวเองอะนิยายตัวเองเอาไปได้ เลิศนะเอาไปตัดต่อดูเลิศบอกเลย มินิแบบ mini fiction mini แบบ OPV ก็ได้ใน TikTok เลิศ
하루토 테마에 찬성하는 사람?
อ่ะ โหวตแล้ว ทำการโหวตแล้วทีนี้ สอกา จะบอกว่าแบบว่า จำนวนพอๆกันนี้นะ หรือว่าเท่ากันหรือว่า 5
그럼 반대하는 사람?
9คนเมื่อกี้อ่ะ 5 6 7 8 9 9คนถูกละ9คนเท่ากันเห็นปะ
손 안 든 사람은 뭐야?
คนที่ไม่ยกมือ
기권.
เหมือนคำว่าคิดก่อนเลยอะ
표수가 똑같은데
เมื่อกี้ภาษาเมื่อกี้เหมือนคำว่าคิดก่อนเลย
어떡하지?
เออทำ ยังไง
도대체 왜 반대라는 거야?
하루토가 우리한테 피해준 것도 없잖아.
없긴 왜 없어? 하루토 아니었으면 내 추천! 정우야!
โอ้มาแล้ว ไอ้หนู ความหวังของหมู่บ้านความหวังของหมู่บ้านของมามี ความหวังของหมู่บ้านของมามี
진심이냐? 왜?
เดินมาหน้าเอาเรื่องมากเลยอะ
하루토가 너 다치겠잖아.
ไม่รู้โตะไม่ได้ทำไง พูดไม่ได้อีก
대화가 나온 것 같네요.
น้องบอกฉันยังพูดไม่ได้รอแป๊บ ให้ตัวเข้ามา
저.
โอ้ยชุดน้องกูกูน้องกูกูเอฟชุดไว้ได้เลยชุดเยอะมากเลยนะ ชุดหนูเยอะมากเลยนะลูก อุ้ย อุ้ยแกเขายิ้มให้กันเขายิ้มให้กัน น่ารักมาก เขายิ้มให้กันเหรอ
저 먼저 들어가 보겠습니다.
아유, 부럽네. 나 오랜만에 왔더니 처리할 게 한 트럭인데.
힘내세요. 화이팅!
ให้ ทิ้งอะค่ะ
아, 놀리는 거야, 뭐야? 가요.
잠깐만요, 이 선생.
네?
เอ๊ะ
그 저 사고 나던 날 그 3월 모의고사 성적표 누락됐다는 거예요.
아, 그때 바로 다시 확인해봤는데 누락된 거 하나도 없었어요.
아이, 없기는. 그 아무리 찾아봐도 하루토께 없는데.
하루토요?
ใคร
하루토가 누구예요?
아, 우리 반 학. 그 임재혁. 네. 저 최현석.
เยอะน่ารัก
자,
선생님, 얘 안 부르셨는데요?
응? 이름 뭔데?
하루토요.
전산에 고르고 있었나?
ระบบของโรงเรียนหาแต่รู้สึกว่าในใบรายชื่ออะเขียนปากกาเอานะ
아니에요.
งงเลย
네, 들어가요. 뭐야 이거?
하루토, 하루토.
มัน
어디서 많이 들어봤는데.
เคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนนะ ครูคนนี้น่าจะอยู่มานานถูกปะ
아, 그래. 걔도 하루토였지? 아, 왜 걔 있잖아. 동민이 너 임마 내 학생이었을 때 우리 반. 아, 기억 못하는구나. 하긴 학기 초에 두세 번 나온 게 다였으니까. 아, 아파갖고 학교 며칠 못 다니다가 죽었거든.
นี่ไงความจริงเฉลยแล้ว
아니, 그런 애가 있었어요?
มีเด็กแบบนั้นด้วยเหรอคะ
저기 캐비넷에 궁금하면 찾아봐. 어디 생기부 있을걸?
ครูจะรู้ความจริงแล้วถ้าสมมติว่าครูกลับมาก็คือรู้ความจริงแบบนี้ไงคะทุกคนเขาก็เลยแบบว่าคุณพ่อก็เลยแบบต้องแบบพักครูอะไรอย่างงี้ เราตกใจหมดเลยน้องฮารุโตะของมันมี
하루토.
ช็อกด้วยขอช็อกด้วยช็อกเหมือนรู้เหตุการณ์มาแล้วหรือเปล่าเห็นเขาช็อกก็ช็อกด้วย
그 뭐야? 걔가 귀신이었 된다는 거야?
เอาเดี๋ยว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 แสดงว่านักเรียนก็คือแบบไม่เห็นด้วยแล้วแต่คืออาจารย์อะกดอะไรอะคะครูกดอะไร
너 똑바로 말해. 축제 날 박정우 다친 거, 반 애들이 귀신 봤다고 난리친 거 그거 하루토랑 관련 있어?
จริงแต่ว่าเออเอ๊ะโอ้ฉันจะไม่ดราม่าแล้วแกมีแต่เครียดฉันเครียดแล้วเนี่ยคุณจะไปกระชากคอเสื้อฮารุโตะไม่นะ
너 뭐냐?
ไม่เป็นอะไรนะ
어?
ผี
10년 전에 죽은 네가 여기 왜 있어!
คุณดู สองคนนี้ควรจริงอะแกแสดงดีมากเลย
선생님. 선생님? 입 닥쳐 새끼야. 나 다 기억났으니까. 네가 여기 왜 있는지 어떻게 있는 건지 그것까지는 내가 알 바 아니고 당장 내 눈앞에서 꺼져. 꺼져 이 새끼야.
โอ
선생님.
้
꺼지라고 이 새끼야!
อย่าทำน้อง โอ้เจ็บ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 
꺼져 이 귀신 새끼야. 안 꺼져?
ใจอีแม่เจ็บไปหมดแล้ว
아,
ครูหัวร้อนกว่าอีกอะ
야, 너네도 알고 있었어? 알고 있었냐고 이 새끼들아! 이 새끼들이 진짜.
ก็เพิ่งรู้นั่นแหละ
너네 잘 들어. 오늘부터 우리 반에 하루토라는 애는 없어.
ว่าครูโกรธอะไรขนาดนั้นก่อน ฉากหมอผีมา EP หน้าเหรอ ครูโกรธอะไรขนาดนั้นก่อนครูอะ ครูโกรธกว่ากูอีกแกครูโกรธอะไรขนาดนั้นวะโกรธแบบฉันงงถ้าครูกลับมาทุกอย่างความจริงก็จะเปิดเผยอะไรเงี้ยแล้วคือครูโมโหแบบโมโหหนักมากโมโหโดยที่แบบว่าพื้นเพของความโมโหก็คือไม่มีพื้นมาเลยว่าแบบไม่มีปูทางเลยว่าทำไมถึงโมโหอาจจะ อ๋อ คือครูโมโหแรงมากจริงๆ EP นี้เตรียมใจมาว่าจะร้องไห้แต่ก็คือร้องไห้หนักหน่วงไปเมื่อ EP ที่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ EP ที่8ก็น่าจะร้องไห้อยู่เหมือนกันเพราะมันเป็นอะไรที่แบบครูอ่ะกำลังจะมาไล่ฮารุโตะแล้วนะก็คือตอนแรกอ่ะจะเป็นนักเรียนที่จะมาไล่ผีกลายเป็นว่าครูเป็นคนที่จะมาไล่น้องโตะแทนคือทุกคนประทับใจในทีมเจรายมากเลยแบบจอจานอะจองอูจีฮุนแล้วแบบจุนกิวอย่างเงี้ยใจยอกอย่างเงี้ยเฮ้ยความรักของแบบเพื่อนอะดีมาก best friend forever เวอร์คือทุกคนก็คือเข้าใจแล้วแหละว่าฮารุโตะไม่ได้เป็นคนทำจองอูใช่ไหมแล้วก็เหลืออีกเรื่องแบบเรื่องตุ๊กตาเรื่องอะไรนั่นแหละที่แบบยังไม่ได้เฉลยขนาดนั้นว่าแบบไม่ได้เป็นคนทำแต่ว่าก็อาจจะบอกกันคราวหลังเราก็ได้มั้งเพราะว่าเมื่อกี้ก็คือแบบเปิดใจแล้วอะเปิดใจกันแล้วว่าแบบไม่ต้องไล่นายออกนายก็กลับเข้ามาได้อะไรเงี้ยแต่พอแบบครูรู้ความจริงแล้วแหละชิบหายเลยค่ะ เลิศเลิศไปหมดไม่ไหวเลิศปังปุริเย่วาตานาเบ้ฮารุโตะนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวนี้เราจะมา reaction เพลง Best Friend Forever ตอนท้ายกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเนาะ ฉากใดๆคือน่ารักมากความคิดมั่นเนาะ มันแบบดีอ่ะ
아무도 모르는 내 모습 보여줄 수 있는 너는 best of 걱정은 패스 Keep 빨리 매일같이 늘려
น่ารัก
멈춰있는 노래들 하루가 play the game 지루하지 마.
다른 시간 보내고 whatever 우리끼리 밀리 밀리 rocket 춤을 추며 rapping this. You can play with me again. 빈자리를 채워주는 day by day.
โอ้
영원
จังอูท่อนนี้คือน่ารักมาก
Unbelievable 매일 넌 엄지 치켜세워 지문은 선택 항상 하늘 위를 보고 있어. 말 안 해도 완벽적인 우리의 chemistry 이걸 어째 부정하냐 where the one Best
น่ารัก
friend forever. Best friend forever. 무거운 철은 우린 들지 않을래. 가벼운 미소로 계속 물들이게.
โตดีจัง ค่ะอะไร
우리끼리끼리 best friend forever. 오늘 뭐해 몇 시든 간에 잠시 얼굴이나 보자 어디든 간에 yeah.
น่ารัก น่ารัก
I'm fine 조금 멀어도 좋아 우리 함께한다면 All the way 얼굴에 먹구름
โอ้โซชิ
비는 왠지 오는데 homie 가자 let's go chill.
ล
드라마틱한 위로 못하지만 담을 지붕은 못해도 우산이 되어줄 테니까 every day yeah. I can heal you all day.
น่ารักที่สุด เลย
너가 지칠 때마다 day by day. 평생 동안 우린 true best friend. 같이 있을 땐 어디든지 놀이터 기분 전환 좀 하고 싶어 불러봐 노래하고 나는 누구 같이 웃고 울고 정말 거울 같아
ลูโจ้ ชอบ อ่ะชอบความแบบ เรียกชื่อของท่อนแรปแต่ละคนอะแรปไลน์ คือ แบบเลิศ
We are the one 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 yeah.
ซอแพรวพราวนะ
Best friend forever. Best friend forever. 무거운 철은 우린 들지 않을래. 가벼운 미소로 계속 물들이게.
คือฟังเพลงเนี้ยถ้าสมมติว่าดู MV แล้วก็ฟังเพลงเฉยๆก็คือยิ้มแก้มปริแล้ว นะ
우리끼리끼리 best friend forever.
แก้มแบบ ฉีกถึงคือแบบฮารุโตะเท่จัง
저 하늘이 무너져 내려도
พี่ซับด้วย
멀쩡하던 땅이 꺼진대도
ดูดูใจยอง
변하지 않는 영원한 우리 best friend.
ใจยองจะหน้าคนลูกอ่ะ
지금이 과거가 되어가도 알 수 없는 미래가 온다 해도 끝없이 이어지는 추억이 되어주길.
น่ารัก มาก ทุกคนอย่าดุเหมือนในซีรีส์อีกนะน่ากลัวมากเลย ลาลาลา น่ารักอ่ะไอเด็กแก๊งนั้นทำท่านี้ค่ะตอนลิซ่าเข้ามานะ น่ารัก Forever Merry Christmas Merry Christmas ด้วยนะคะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการ reaction ทั้ง남고괴담แล้วก็ Best Friend Forever นะคะ ก็รวม2คลิปไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่มั่นใจว่าจะมีใครดูมาถึงตรงนี้ไหมแต่ก็ถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ ก็คอย support กันตลอด ทุกคนที่เข้ามารับชมคือน่ารักมาก ซึ่งแบบถึงเราจะไม่รู้ก็ตามว่าแบบเป็นใคร คือแบบทุกคนน่ารักมาก ขอบคุณทุกคนที่มา support เราจริง ๆนะคะ แบบขอบคุณมากๆเลย เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครบ้างนะคะ แต่ก็คุณคือแบบส่วนหนึ่งในความทรงจำของเราในตลอดปีนี้นะคะ แล้วก็ตลอดการนั่งดู남고괴담เลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบชาติไทยด้วยกันหรือว่าต่างชาติด้วยกันก็ตาม ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับ남고괴담 EP สุดท้ายนั่นก็คือ EP ที่ 8 นะคะ ก็มาเจอกันในสัปดาห์หน้าเนาะสำหรับ EP นี้ก็ Merry Christmas นะคะทุกคน แล้วก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย 안녕.